วันนี้อยู่กับผมนะครับ ผมข้างดอนโลเลโซนะครับ ชื่อช่องผมเอง อย่ามันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ และนี่คือเกม อะไรนะครับ วี พี วี พี วี พี อ๋อเอาละ วี พี ผมเอง อะไรวะ คิดเกยนี่คือรหัสแล้วผมยืนยันไปตั้งนานแล้ว เอามะเขือเทศ มันเกิดอะไรขึ้น ให้ล็อกอินตั้งนานแล้วครับ อันที่จริงผมทำตั้งนานแล้วนะ ใส่อะไรไม่รู้ ใส่อะไรไม่รู้ ใส่สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งจัดไป โย่นี่ไงไอดีผม ดอลโลลิโซ บัดดี้วันนี้นะครับผมจะมาเล่นสายลับกันนะครับ สายลับสายลับ เอาเลยค้นหาห้อง ห้องอะไรไม่รู้ห้องสี่แล้วไม่มีห้องนี้ไม่รู้ไม่รู้เอาเอามามามาไหนครับผมนั่นไงเตรียมพร้อมยังเฮ้ย บี บี ที มี บี บี ที ด้วยนี่มี บี บี ที เตรียมพร้อมกระต่ายนะง่ายอะอะไรอะไรเดี๋ยวผมเองผมเองดอนโลเลโซเขาคูนี่อ่าไออาร์มีบาลโซดิคิโอโอ้มันหายมันเหลืองห้องนี้ไม่ค่อยมีนะเนี่ย เหลืออยู่แค่หนึ่งสองสามสี่สี่คนนะครับ แต่ก็มีอยู่สี่ก็แสดงว่าห้องหนึ่งมีแปดคนใช่ โอ้ยรออีกนานแค่ไหน ย้ายห้องไหมย้ายห้องย้ายห้องเอาเอามาแล้วมาแล้ว ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีห้อง โอ้ยไอ้มีห้องสามคน หกคน เอาอีกไหม เอาเอาก็ได้วะ
ที่นั่งเต็มแล้ว ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว
อะไร อะไรครับ อะไรครับ เต็มเหรอ นี่ นี่คือเต็มแล้วใช่ไหมไอ้นี่ยังไม่เตรียมพร้อมเลย ยังไม่เตรียมพร้อมอีกเหรอฮะยังไม่เตรียมพร้อมอีกเหรอ เนี่ยเขายังไม่เตรียมแล้ว
ที่นั่งเต็มแล้วขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว
ว้าว โอ้ดอกทานตะวันเหรอ ดอกทานตะวันใช่ไหม ดอกทานตะวัน นี่ เขียน ดอกทานตะวันเป็นดอกยังไงอะ อ๋อผมผมผมแชร์ไปแล้วอะ เนี่ยเนี่ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น ทรง เอาเป็นเป็นดอกไม้ สีสดมากเป็นดอกที่ต้องใช้แสงอาทิตย์ อันนี้อะไรอันนี้อะไรแล้วเนี่ย ไม่กล้า ว้าวมีทุกสี มันบานตอนเช้า มีทุกสีนี่นี่นี่ นี่แปลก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  มีทุกสีอะไรอะไรแปลกแปลก สายลับด้วย เอาแล้ว สายลับกำลังใบ้คำ อะไรนี่อะไรนี่วนแล้วก็เวียนก็วนเฮ้ย สีม่วงอะ อะไรอะ อะไร <laughs> จบแล้วจบแล้วจบแล้วไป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 เล่น อืม ว่าแล้วเดา เอาเลยว่าแล้วเดา เตรียมเตรียม นี่เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ที่นั่งเต็มแล้วขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ไว
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ผมเบอร์สุดท้ายเลย อันนี้คือเขากำลังอะไร เข้าวัดอะไรนะครับทุกคน ทางการ อันนี้อะไร เฮ้ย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 อ๋อ ต้นไม้เหรอ เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ เออ ถูกแล้ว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 นะครับทุกคนพัดลมไอน้ำจำไว้เลยพัดลมไอน้ำพัดลมไอน้ำน้ำตรงไหนวะ ไม่ใช่เอ้ไม่ใช่พัดลมไอน้ำโอ้ยสองมองมา ว้าวทุกคนดูดิโอ้ นี่ดิทุกคนทุกคนดูนี่ มือเหรอมือ นี่ทุกคนทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูทุกคนดู ทุกคนดูนี่ นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ทุกคนดูนี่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 สวยจัด เฉยๆ นิ้วอะไรอ่ะ นิ้วมือนิ้วมือ นิ้วมือ นิ้วโป้ง อะไรวะ โอ้ยโคตรเกรียนนี่ ดีอ่ะว้าว แล้วแล้วเลยเลยตาละเล่ตาละละ วาดและเดา วาดและเดา อันนี้อะไรอ่ะ ไผ่ปะ ฮะ อะไรอ่ะ เป็นพืชเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้ ไม้ไผ่ ตอบให้เต็มชื่อ ตอบให้เต็มชื่อโอ้ สูดยาดมแป๊บ แม็กแมกกาทรอน มาแล้วนะครับ ลินนะครับ R I N มาเร็วมาเร็วมาเร็วว่าผมกำลังวาดอะไร อันนี้อะไร อืม อืมอืมอืมกระต่าย ไม่ ถูกด้วยถูกด้วย ทำไมฟันแหลม ฟันแหลมมากทุกคนโอ้โห ฟันแหลมเกิน ถ้าผมว่าได้เท่าเนี่ย เบอร์ห้ากำลังโอ้โหอะไรพวกเนี่ย ตันละเล่ละตันละละ บีเฟสเลยตัน เลยอะไรอะไรเนี่ย ถ้วย แก้ว พ่อหมอ อะไรอ่ะ โอ้หม้อ หม้อยิงไหม หม้ออ๋อทอเด็กหม้อหม้อทอด ตันละเล่ละตันละละ เบ้เนี่ยนะมันเอา พูดว่าอะไรไม่รู้อะ ใน หม้อ ช่างมันเถอะพี่ ดูอยู่ให้ก่อน หม้อทอด ไม่ใช่หม้อทอดเว้ยหม้อทอดต้องเป็นอย่างนี้ ไม่หม้อทอดหม้อทอดต้องมีไอ เท่จัง เป็นไง เฮ้ยแป๊บนึงนะ แผล แผลใช่ไหม จบแล้วเอาแล้ว โอ้โหพูดถึงผมทำอยู่ เป็นไรเป็นไร อืม อืมนามผมจี ยังไงก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ